สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำพุร้อนลิ่นถิ่นนะฮะ เป็นหนึ่งใน unseen ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผมก็เพิ่งรู้จักวันนี้นะฮะ เรามาเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนกันนะครับ และนี่ก็คือนี่นะฮะ
ครับ
นายกเทศมนตรี
ครับผมสวัสดีครับผมนายพันทิพย์นนทไทยนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลลิ่นถิ่นนะคือยินดีต้อนรับพี่น้องประชาชนทุกท่านทุกวัยนะครับน้ำของเราล้างทุกวันล้างทุกบ่อเราล้างด้วยคลอรีนฆ่าเชื้อ
เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นตาน้ำพุร้อนใช่ไหมฮะที่ผุดขึ้นมาเราดึง
ครับ ตา น้ำพุร้อนตรงนี้ก็อยู่ประมาณ57 องศาเราดูดขึ้นมาผสมน้ำเย็นก็ใช้อยู่ในประมาณ 39-42 องศานะครับ
อ่า ตรงนี้นะครับเพื่อน
ครับนี่เห็นไหมมันจะขึ้นมีไอหมอกควันขึ้นมา
ๆ อ๋อ
ตอนนี้ถ้าอากาศหนาวมากกว่านี้นะยิ่งเป็นปล่องภูเขาไฟเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ครับเดี๋ยวกลางคืนน่ะเราจะมีไฟแสงสีเสียง
<laughs>
เราจะสวยฮะเพลงเราฟังได้ทั้งวัน
อ่ะ
ทั้งวันใช้คำทั้งวันสามารถขอได้ขอเป็นเพลงสไตล์ไหนไปเปิดเองได้ ในไฟเราเริ่มมาเลยนะ
โอ้ ไฟมาแล้วอ่า
ครับตี 3ตี 4ก็มาได้แล้วครับ <laughs> มาตั้งทีไม่มีผู้เก็บตั๋วบางคนก็มาไม่มีผู้เก็บตั๋วนะครับเขาเข้ามาไปเรียกผู้เก็บตั๋วมาเขาก็ไปมินสินน้ำใจให้ไม่ให้ก็ไม่ได้เป็นไรไม่ได้ไปซีเรียสตรงนั้นครับ
แล้วตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับได้ครับแต่ว่าต้องแจ้งเราก่อนว่า
บริเวณนี้
เราอาจจะยังไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นแต่ว่าขอให้แจ้งว่ามากี่คนกี่คนเพื่อความ เราจะได้สั่งเจ้าหน้าที่ว่าดูแลเขาด้วยเพื่อความปลอดภัยนะ
อืม
อีกหนึ่งใน unseen เนี่ยแต่ถ้าว่ามากินแล้วดื่มสุราตรงนี้เราขอ
ครับ
นะขอว่าให้มันแต่ว่าเราอยู่ในความสงบมากกว่า
อ่าอย่าโวยวายอย่าเสียงดัง
ครับ เนี่ยอย่างแพเนี่ยรีสอร์ทใกล้ๆเนี่ยเขาก็นำนักท่องเที่ยวมา
อ๋ออันนี้เป็นแพของ
เป็นแพของรีสอร์ทนะฮะแพของรีสอร์ทอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับในนักท่องเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ลงแล้วก็กลับไปที่โน้นในช่วงอากาศร้อนๆก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะใส่ชูชีพแล้วก็จะลอยคอไปนะฮะ
อืม
ปกติก็มีฝรั่งชาวรัสเซียช่วงเช้าน้ำมันจะขึ้นตามขอบอ่ะแล้วก็มันจะวิ่งเขาจะปล่อยลอยมามีเรือธนูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ ครับ อ๋อ
บรรยากาศที่สวย เข้าไปดูใน Facebook
ฮะ
น้ำพุร้อนลิ่นถิ่นแล้วจะเห็นทุกอย่างเลยนะเราบรรจุไว้อะไรก็ใส่ไว้ในนั้นให้พี่น้องได้ดู
อ๋อ โอเค เดี๋ยวรบกวนพาไปชมน้ำพุร้อนได้ไหมครับบ่อน้ำพุร้อน
เอาได้ครับใช่ครับใช่ครับ เห็นไหมไฟเราเริ่มสวยนะกลางคืนจะไฟจะสวย เราก็จะพยายามทำงานตรงนี้นะเข้ามาอยู่ทุกวันเพื่อให้ตอบโจทย์กับนักท่องเที่ยวให้ได้นะ
ครับ
คือหมายว่านักท่องเที่ยวชอบลักษณะอย่างไหน แต่ไม่ใช่ว่า ความต้องการนักท่องเที่ยวอย่างนี้พยายามให้เป็นกลางให้มากที่สุดให้เป็นสากลให้มากที่สุด
อืม อืม
ครับ น้ำของเราเราจะล้างทุกวันนะใช้คำว่าทุกวัน ล้างด้วยคลอรีน
โอ้นี่นะครับเพื่อนๆก็เย็นๆคนมาเยอะเหมือนกันเนาะ
โอ้เยอะมากครับ
คลึกครื้นดีนะฮะเนี่ย
เยอะเยอะจริงๆนะครับ ครับ มันก็มีเจอพนักงานสองท่านนี้เขาจะ นั่งหน้าแหลมทุกวันเลยครับหนึ่งวันได้แต่คือสมมติเขาอาจจะมีหยุด
อ่า
ในอาทิตย์หนึ่งอาจจะมีเขามีหน้าที่คือหยุดได้2 วันนะ2 วันนี้บางทีเขาจะหยุดไม่ตรงแต่เสาร์อาทิตย์นี่เขาต้องอยู่บริการนักท่องเที่ยวเพื่อดูแลห้องน้ำห้องน้ำต้องสะอาดด้วยนะ
อือหือ
ไม่ใช่อย่างนี้ห้องน้ำเราต้องสะอาดใช้คำว่าสะอาดเลย
อืม
เรามีห้องพระสงฆ์เดี๋ยวไปดูห้องพระสงฆ์อันนี้ก็
อ๋อ
เป็นจุดล้างตัว แต่เราต้องมีข้อแม้นะครับเราไม่ข้อแม้ว่าต้องนุ่งกางเกงขาสั้นล้างตัวเข้าไป
อ่ะฮะ
เพื่อคนอื่นจะต้องไม่รังเกียจเรา
อ่า โอเค
เนี่ย ตรงนี้เราก็มีบ่อสงฆ์นะพระสงฆ์เนี่ยจะมาตลอดนะรู้สึกว่า
นี่นะครับ
พระสงฆ์มาแล้ว
โอ้
นมัสการครับพระคุณเจ้า
บ่อของพระสงฆ์
เนี่ยเรามีตรงนี้ ผู้หญิงเข้าไม่ได้นะเราจะล้างให้กับพระสงฆ์ให้พระสงฆ์เขา ปฏิบัติกิจของสงฆ์
<laughs> อ๋อ
ต่างๆอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะ อันนี้โดยที่เราเห็นนี่เมื่อก่อนมันเป็นห้องเล็กๆเราก็ได้แก้ไขมาพระอาจารย์สมปองวัดผู้รังหมูท่านให้เงินมา 200,000 บาทเพื่อมาปรับบริภูมิทัศน์ตรงนี้ให้กับพระสงฆ์นะครับ ครับผม
อ๋อ
ครับท่านเป็นนักพัฒนาเป็นพระนักพัฒนาองค์หนึ่งนะครับ ท่านเนี่ยนะได้ดูแลรพสต เรื่องโยกยาเรื่องบำรุงรพสตสร้างรพสตให้มัน ออกมาสวยเพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยบ้านกุ้ยแย่เนี่ย จะได้ไปใช้บริการนะครับขาดอะไร
อ๋อ
ท่าน พระอาจารย์สมปองเนี่ย แกคอยเติมให้กับสังคมอยู่ตลอดเวลา บางทีนะฮะ บางทีก็แกก็ไปเอาหินพุกมาไปใส่ตามหลุมตัวต่างๆบางทีเนื่องด้วยเทศบาลขัดต่องบประมาณอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ท่านได้ช่วยเหลือสังคมมากมายในตำบลลิ่นถิ่นนะครับตำบลลิ่นถิ่นนะครับ
อืม
ครับก็ นี่คือบริเวณเข้าบ่อนะฮะแต่บนนี้ผมขออนุญาตไม่ใส่รองเท้าไม่ถอดรองเท้านะครับปกติเราก็ต้องถอดรองเท้าทุกท่านก็จะเห็นว่าเราทุกท่านเนี่ยถอดรองเท้านะ
อ๋อ
ทุกท่านก็จะนุ่งกางเกงขาสั้นน้องๆหนูๆก็ ถ้ามีชุดชูชีพก็อะไรก็เอาใส่ได้ครับความร้อนตรงนี้ก็อยู่ประมาณ38 39 40ไม่เกินนะ38 39 40ไม่เกินพอแม่พี่น้องสามารถมาใช้งานแล้วเนี่ยมาใช้บ่อเราแล้วบอกกระซิบพนักงานบอกนักงานว่าตรงนี้ไม่ดีนะเดี๋ยวเขาก็ถึงมาถึงนายก
อ๋อ
นะครับ
โอเคครับ
ครับด้านนี้ก็จะร้อนหน่อย ขออนุญาตนะพี่ๆนะ
อ๋อ
<laughs> ขออนุญาต ตรงนี้จะร้อนหน่อยฮะความร้อนเราอยู่ที่คุมไว้อยู่ที่42องศานะ
อ๋อมี
ครับ
ป้ายบอกไว้นะฮะ
ครับ ตรงนี้ก็สำหรับคนที่ต้องการแบบมีไฟแรงๆ <laughs> ต้องการแบบ ลงไปปุ๊บ ก็ได้ซีนเลย
ได้ feel เลยนะผม
ได้ feel เลยนะครับ
โอเคผมขอลองจับดูหน่อยนะฮะ
ร้อนมากลองจับดูครับ
โอ้โห โอ้โห ร้อนนะ ร้อนจริงนะเพื่อนผมแนะนำว่าให้เราลงบ่อนู้นเพื่อแบบปรับ
เอาปรับอุณหภูมิก่อนปรับอุณหภูมิก่อนครับ
อุณหภูมิก่อนนะ เราค่อยมาบ่อนี้
ครับพอเราแช่นี้ปุ๊บเราจะมาลงตรงนี้ก็ได้นะตรงหน้าน้ำพุเนี่ยเล่นได้หมดครับ
อ๋อสุดยอดเลย
ตรงนี้เป็นน้ำเย็นนะครับน้ำเย็นของเราก็เป็นน้ำแร่ปั๊มเหมือนมาจากน้ำแร่เหมือนกันแต่บ่อข้างๆ
อ่า
อุณหภูมิของเขาก็อยู่ประมาณ30องศา
อือหือ
มันไม่ร้อน
อ๋อโอเค
ครับตรงนี้ก็คือบ่อเด็กบ่อน้องๆหนูๆเอาตัวเล็กๆมาเล่นน้ำได้เลยน้ำไม่ลึกครับ
อืม
นะครับเนี่ยนะ
โอเค
เนี่ย โอเคไหมครับเนี่ยโอเคไหมครับตรงนี้ ครับความสะอาดเลย
ถ้าได้แต่อีกสัก5 องศาก็น่ากำลังดีครับ
<laughs> กระจุยเลย
พูดเลย
ยินดีนะครับยินดีต้อนรับทุกวันได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับแล้วเรากำลังจะสร้างบ่อซึ่งต้นปาล์มเนี่ยเอาต้นปาล์มออกกำลังสร้างบ่อ unseen ใหม่นะในอนาคตนะครับแล้วก็จะสร้างบ่อ
ฮะ
ข้างนอกเพิ่ม อรรถรสในการแช่เมื่อบ่อนี้เต็มก็ไปเพิ่มในบ่อนั้นมองดูวิวแม่น้ำแควน้อยของเราเข้าไปด้วยนะครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
ครับกลางคืนเราจะมีไฟประมาณนี้เดี๋ยวจะไฟก็จะสวยขึ้นสวยขึ้นจะมันมืดลงมืดลงก็จะสวยขึ้นสวยขึ้นนะ
อืม
ยินดีต้อนรับ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศทั้งโลกนะฮะทั้งโลกเลยเพราะว่า เรามีฝรั่งวันหนึ่งเข้ามามากมายนะทัวร์รถทัวร์เนี่ย รัสเซียเนี่ยเราจะเข้ามาประมาณเราวันหนึ่ง100 กว่าคน ยืนนะครับแล้วเรามีเกาหลีที่จะเข้ามามีทัวร์จีนที่จะเข้ามาอีกครับ หลายๆหลายๆเชื้อชาติที่เข้ามาเรามีรายได้หลักจากพวกรัสเซีย หรือจากจีนพวกนี้มากกว่าครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยเราไม่ได้ไป ซีเรียสอะไรครับกับพี่ๆเขาเข้ามาถ่ายรูปไปเราหนึ่งแชร์หนึ่งเชะเพื่อไปแชร์ต่อก็ยินดีพอใจเลยนะครับ
เปิดบริการทุกวันใช่ไหมฮะ
ทุกวันครับตั้งแต่7
ทุกวัน
โมงเช้า6 โมงเช้าก็มาได้6 โมง7 โมงเช้ายันวันธรรมดาก็2 ทุ่มเราก็ดึงน้ำออกเพื่อล้างบ่อ วันเสาร์อาทิตย์เราก็3 ทุ่มดึงน้ำออกเพื่อล้างบ่อนะค่าข้าวของเราเด็กไทย10 บาทผู้ใหญ่20ผู้สูงอายุเราไม่เก็บนะคนในพื้นที่เราก็ไม่เก็บไอ้เคียงเราก็ไม่เก็บนะให้เราก็เป็นค่าบำรุงไปก็โอเคครับตรงนี้เราไม่ได้ซีเรียสกำลังมา50เด็กกำลัง30นะครับ
นอกจากนี้นะครับเพื่อนๆที่นี่ยังมีสถานที่ที่
นี่คือหมอนวดของเรา
นวดด้วยนะฮะเนี่ย
ครับมีหมอนวด
นี่พอดีเลยฮะหมอนวด สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ใกล้จะกลับบ้านแล้วแหละ สวนพอดี มันช่วงที่ผ่านมาฝนมันตกแล้วทำให้เน่าต้นไม้เน่าก็เลยเก็บตกยังได้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวในโอกาสข้างหน้าจะพัฒนาให้สวยให้ซีนมากกว่านี้ อันนี้ หมอนวดก็เริ่มเปรียมแล้วเหลืออยู่คนเดียวแล้ว ครับ
อ่า
ร้านนวดเราบรรยากาศดีนะบรรยากาศเราโอเคบรรยากาศเราซีนมากเลย
นี่นะฮะ
มีป้าตุ๊กแก่ๆอยู่ คอยดูแลที่นี่ ผมพูดเล่นนะครับแกยังสาวอยู่เลย
ยังแข็งแรงอยู่นะฮะ
ชั่วโมงละ200 บาท ปะตุกมาคุยเองดิชั่วโมงเท่าไหร่ตรงไหนผมยังจำไม่ได้เดี๋ยวเหลือชั่วโมง50 บาทนะผมคุยอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว
<laughs>
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีก็ที่นี่ก็มีร้านนวดนะคะเป็นร้านนวดเป็นกลุ่มของแพทย์แผนไทยค่ะตรงนี้ก็ชั่วโมงละ200แก้อาการก็200นะแล้วก็นวดผ่อนคลายก็200นวดประคบชั่วโมงครึ่งคอร์สเล็ก600คอร์สใหญ่800นะคะแล้วก็ยังมีอโรมา นะนวดน้ำมัน
อโรมานี่แปลว่าไงผมยังไม่รู้เลย
ก็อโรมาก็ขัดผิวนวดตัวอย่างเงี้ยก็ผ่อนคลาย
พูดเล่นนะท่านผู้ชม
อันนี้ผมอยากจะรีวิวนะครับว่าช่วงตอนกลางวันเนี่ยผมมานะครับนวดไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
อยากจะบอกว่ามือหนักมือแน่น
ใช่ไหม
ถึงพริกถึงขิงมากนะครับเรียกว่านวดแผนลาวนี่สู้ไม่ได้เลยครับ
เด็กดื้อ
แผนไทยนี่
เด็กดื้อเด็กดื้อ
แข็งจริงๆนะฮะก็อยากจะแนะนำนะครับเพื่อนๆมาแล้วก็วิวด้านหลังนะครับแม่น้ำแควน้อยนะครับเรานวดไปชมแม่น้ำไปนี่สุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็
ไม่อุ้มแล้วเด็กดื้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับครับอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับผม
สบายครับ
เดี๋ยวโตขึ้นเป็นยูทูบเบอร์บ้าง มีโคมลอยด้วย
กากมามันก็โก
มันวางไว้เลยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ตรงไหนก็ได้
ได้ดิ ลอยจริงมาเนี่ยลอยจริงๆสิ
ลอย
ลองปล่อยดิไม่ต้องโยนนะ
หนึ่งสองมึงปล่อยเด็ก
หนูปล่อยแล้วเนี่ยหนูแค่แตะไว้เฉย
สวยมากเลยอ่ะ เอ้ย สวยมากเลยเนาะ
ผมพามาดูห้องน้ำด้วยนะครับ ดูซิว่าจะสะอาดไหมนะฮะ ตอนนี้เขาให้เปลี่ยนรองเท้าจากก่อนเนาะ แล้วก็เป็นรองเท้าข้างนอกข้างในนี่ สำหรับข้างในนะครับหัวมันจะเป็นแบบแหลมๆตัดๆอย่างเงี้ยครับ โอเคครับห้องน้ำค่อนข้างที่จะดูสะอาดอยู่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ โถส้วมนะฮะ สายฉีดมีพร้อม แล้วก็ฝักบัว เปลี่ยนชุดได้ตรงนี้นะครับห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ก็โดยรวมก็ดูว่าสะอาดนะครับ โอ้ สุดยอดร้อน ร้อนมากครับเพื่อนๆ ผมจะบอกว่า ได้ feel แบบออนเซ็นญี่ปุ่นแบบไม่ต้องบินไปญี่ปุ่นเลยนะฮะ แล้วก็ในราคาที่ถูกกว่านะครับ 20 บาทเองนะ คือแบบโอเคเลยนะเนี่ย นะ โอ้ นอกจากนี้นะครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราแช่จนร้อนมากจนเกินไปเนี่ยมันก็มีบ่อน้ำเย็นด้วยนะให้เราไปแช่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะฮะ เรียกว่าเป็นการ กระชับรูขุมขนนะฮะ